ยังยังสาธุอาเมน อ่ะ อยากให้ทุกคน จริงๆอยากให้ทุกคนเป็นความหวังลึกๆอยู่แล้วแหละแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนแบบดีอ่ะเออ ทุกคนไม่ได้ต้องการอะไรบางอย่างมาเติมเพื่อให้เต็มแต่ทุกคนเต็มอยู่แล้ว ไม่เต็มหรอ เนี่ย
เออ
แต่พวกคุณเติมเต็มผมนะ
เออ
ปีปีหน้าปีหน้ามีอะไรที่แบบอยากจะทำอีกเยอะมาก บอกไม่ได้อ่ะ กลัวแบบมี sniper แบบส่องอยู่ตรงนี้ เอ่อ <laughs> รอติดตามก็คือไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ อยากให้แบบคือยังไงทุกคนก็ไปด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่า
อือหือ
ไปเจอนี่ด้วยกันสนุกด้วยกันกับปีหน้าแล้วก็ ปีหน้าถ้าใครรู้สึกว่าแบบ ปีนี้ทำอะไรไม่ได้ คิดไว้ว่าจะเป็นปีหน้าขอให้ทำไม่ได้จริงๆแบบที่จริงๆ
เออสาธุ
แต่ถ้า เอ่อ <laughs> แต่ว่าถ้ายังลืมใครไม่ได้เนี่ย
อืม
ต้องไปฟังเพลง ล่องเรือมา
ชอบความล่องเรือจังเลยอ่ะนี่ก็ล่องเรือเก่งเนาะ
ครับผมไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมคือรอยยิ้มของทุกคนก็คือรอยยิ้มของผมเช่นกัน Happy New Year ครับ
เอาละค่ะและนี่ก็คือ